มืดไหมน่าจะมืดเยอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นัทจะพาทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งนัทก็ได้เช่ารถนะคะ ขับมาจากหาดใหญ่ ใช้เวลาขับมาประมาณแค่ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ ไปดูกันสิว่าปัตตานีมีอะไรบ้างค่ะ สถานที่แรกที่เราจะไปในวันนี้นะคะ ก็คือวัดช้างให้ค่ะ หรือว่าวัดหลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอโคกโพ อยู่ห่างจากตัวเมืองปัตตานีประมาณ 20 กิโลค่ะ วัดที่นี่นะคะมีความสำคัญก็เนื่องจากว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะคะ และท่านก็เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก ของวัดนี้ด้วยนะคะ และปัจจุบันค่ะอัฐิของท่านเนี่ยก็ถูกบรรจุไว้ที่วัดนี้ด้วยค่ะ กลับเข้ามาที่ตัวเมืองปัตตานีนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันดีกว่าค่ะ
ร้อนนี้เผ็ดแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
น้ำพริกน้ำพริกกะปิ
ปีนี่กะปิอ๋อค่ะ
ภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าตุปะตุตง ตุปะตุตง คือเขาเอาปลาหมึกแล้วมายัดข้าวเหนียว
ไก่กอและเจ้าที่
เจ้าดัง
เก่าแก่และดังที่สุด
ลำโกมุต เจ้าลำโกมุต
อืมรามโกมุตเหรอ
ลำโกมุต
อืม เอาเหมือนคล้ายๆอันนี้ไหมอ่ะหอมอ่ะ
เขาเอามาย่างก่อนแล้วก็มาพอแล้ว
อืม เพราะมันเออรสชาติคล้ายๆกันเพราะว่าอะไรไหมมันมีกะทิ
ใช่ สมัยเรียนนะเพื่อนเดียวบ้านอยู่ไหนบ้านฉันอยู่รามเพื่อนบอกอยู่กรุงเทพเหรอป้าทำไม
อืม กินที่ไหนก็ไม่เหมือนกินที่นี่
แต่มันไม่เหมือนนะอันนี้มันจะเข้มข้นกว่า
เครื่องข้างในอร่อยอ่ะ
เหมือน
ไม่กินได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
เนื้อไปเยอะนะ เก่ง
ทุกอย่าง ซุปหางวัว อร่อยมาก
หางวัวมันแบบมันหากินยากมันมีน้อย
เปื่อยมากเลยอ่ะ
มันมีน้อย
อืม
ต้องโทรสั่งไม่งั้นหมด ถ้าก็จำเดียได้ว่าช่วงรอมฎอนเดียกินเกือบทุกวันเลย กินที่นี่เหรอ ถ้ากินซุปอ่ะหลักๆเวลาเรากินซุปอ่ะนะต้องมีไข่เจียวที่สูตรของเขา
มันดับ เผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะต้องไข่เจียวเนื้อแดงแล้วก็
กับคะน้าปลาเค็ม
คะน้าปลาเค็ม เพราะว่านี่มันจะเลี่ยนแล้วก็คะน้าจะช่วยดับเลี่ยน
สูตรของเขานะเวลามีซุป
เนื้อแดงก็อร่อยนะ อืมชอบอ่ะ
เดี๋ยวฉันตัดสิตา
ใช่ไหม ใช่แล้ว
<laughs>
อ้าวขาดแล้ว
ไข่เป็ดเนี่ยเจ้าของโม่ไข่เป็ด จะใช้เตา
ไก่กอและ
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวพาน้าไปกิน
อืม
เจ้าเก่าแก่ร้านโมะร้านประจำอะเนาะ
ที่ไหนนะ ชื่อร้านอะไรนะ
คนทำอายุ80ประมาณนั้นนะ
อืม
ต้องรีบมาแล้วไหมอะน่ะ ฮะ
ไม่แต่ตอนนี้มดไม่ได้ทำเองไม่ได้ออกมาขาย
เขาวางมือเขาให้ลูกหลานเขาทำแต่ว่ารสชาติเขาแบบเก่าแก่แล้วนะ
อ๋อ
ดูค่ะ
ไก่กอและเหรอคะหรือว่า
ซุป
อ๋อ
แต่
อืม
แต่ก็จะไม่มี
เขาไม่มีซุป
ไก่กอและนี่อร่อยอ่ะ
ไก่ก็และไง
อร่อย
ไก่ก็และเครื่องในก็และ
อุ้ยไก่นี่เนื้ออกไก่
อันนี้ไก่นี่เนื้ออกไก่
อืม
อร่อยกินไหม
เอาเลยเอาเลย
อร่อย
ดึงไม่ออก
อืม
ไม่เขาก็รีบต้มนานเกิน
นัทไม่เคยมาช่วงรอมฎอน แต่น่าจะรู้ว่า
ของกินเยอะ
ออกได้เหรอคะอยากรู้ออกรอมฎอนนี่คือก็ออกได้ปกติ
ได้
ไอ้ยรอมฎอนนี่
ตอนวันได้หาร้านไปหากินได้
อ๋อเหรอ
เมืองนี้แล้วนะเหมือนร้านเลยพอสักประมาณ
อ้าวแต่กลางคืน
บ่าย 2 โมงจะเยอะนะ คนก็จะออกไปหากับข้าวกินกันอะไรเงี้ยเพราะเราจะกินประมาณ
อ๋อเหรอ
6 โมงเย็น 6:30
6 โมงเย็น 6:30
อืม ของกินเยอะมากเลยเหรอช่วงนั้นแต่ว่าคือกลางวันห้ามกินถูกไหม
น่าไม่ให้กินอะไรเลย
ก็ลักษณะคล้ายเหมือนทำ IF
IF ใช่เหมือนเลย
อ๋อดีสิ
สถานที่ต่อไปคือมัสยิดกลางปัตตานีค่ะ เดี๋ยวให้นาเดียเล่าแล้วกันนะคะว่าที่นี่คือเอาไว้ทำอะไรค่ะ
อันนี้คือมัสยิดกลางเอาไว้ทำอะไรอะนาเดีย
มันเป็นไว้ที่ละหมาด ไว้ที่ละหมาดทุก5 เวลา
แต่ว่านาเดียไม่ได้ละหมาดที่นี่ใช่ไหมอะ
ถ้าผู้หญิงไม่มาก็ได้แต่ผู้ชายเขากำหนดว่าผู้ชายต้องมาละหมาดที่มัสยิด
คะ
ถ้าเป็นช่วงเวลาที่เขาจะเตรียมการละหมาดอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบไม่ให้เราเข้าไป
ต้องสำรวม
นะ
ต้องสำรวม
สำรวมใช่ ยังไม่
ผู้ชายเขามาทำอะไรกัน
เขาละหมาดเขาอาจจะละหมาดนอกเวลา
เอาได้เหรอ
ใช่คือถ้าเป็นช่วงเวลาเขาจะกำหนดเลยว่าเวลาสมมติว่าบ่ายโมงครึ่งอ่ะคือบ่ายโมงก็ละหมาดกันหมดแต่เดี๋ยวยังติดธุระอยู่เดี๋ยวละหมาดไม่ได้เดี๋ยวก็ค่อยมาละหมาดหลังจากนั้นได้
อืม อื โอเค
ชอบไฟนี่จ้ะ
สถานที่ที่3นะคะก็คือศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ในตัวเมืองปัตตานีเลยนะคะ สำหรับที่นี่เองนะคะก็เป็นที่ประดิษฐานองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจและก็ศูนย์รวมความศรัทธาของชาวไทยเชื้อสายจีนในปัตตานีเลยค่ะ
อยากรู้นะเฮ้ย
ซึ่งใครที่มาที่นี่นะคะ แล้วอยากจะไหว้ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบอกวิธีการไหว้ให้เราอย่างละเอียดเลยล่ะค่ะ สำหรับสถานที่ที่ 4 แล้วก็สถานที่ที่ 5 เนี่ยก็อยู่ติดกันเลยนะคะ ต้องออกนอกเมืองมาประมาณ 6 กิโลที่ตำบลตันหยงลูโละค่ะ ซึ่งก็คือสุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว แล้วก็มัสยิดกรือเซะค่ะ ถึงมัสยิดกรือเซะแล้วเนี่ยนะคะ เห็นความขลังแล้วก็ความเก่าของที่นี่หรือยังคะ รู้ไหมคะว่าที่เนี่ยเป็นมัสยิดเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่า 200 ปีแล้วนะคะ จบจากการชมสถานที่ท่องเที่ยวหลักไปแล้ว การมาที่ปัตตานีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการแวะมาที่โรงแรม CS ปัตตานีค่ะ ที่นี่มีอะไรดีเราไปดูกันเลยนะคะ
อันนี้อะไรอะคะ
เคฟสลัด
เคฟสลัดนะ
อร่อยนะอร่อย
เอาอันนึงอะ เสื้อเริ่มเปียกละ
กินเยอะ พอกินเยอะ
ไม่ดีไม่ได้ล้อเล่นนะดูสิ
รู้สึกผิดจัง บอกเขาให้ชักด้วยขอดูวิธีการชัก
ชักให้ดู
ชักให้ดูได้ไหมคะ
ขอโทษค่ะไม่ใช่คนชัก คนชักก็ละหมาดค่ะ
จริงเหรออดดูเลย
ทำครั้งไว้แล้วค่ะพี่
เอาเขาชักแล้วใช่ไหม
ค่ะ แต่รสชาติเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมค่ะ โอโจ้ค่ะ
ค่ะ
ไปกินชาชักไม่ถึงซีเอค่ะพี่
ใช่ พี่มากินที่นี่ตลอด
แก้วที่3ของทริปนี้
ชาชักที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย ขอบคุณค่ะ จะมากินใหม่นะ คราวหน้าต้องชักให้ดูนะ
อาชิยาโก
คืนนี้เราจะไม่นอนนะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
พอตกเย็นนาเดียก็พารัฐมาหาของกินที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตใจกลางเมืองปัตตานีค่ะ
ทุกวันเหรอ
มันเป็นเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
อ๋อ
ขนมเค้ก
อืม
อะไรนะ
ไส้วัว
ใช่ไส้วัว
อ๋อ มันคือไส้กรอกอีสานไม่ใช่เหรอ เพราะว่าไปพูดผิดพูดผิด
อันนี้มันเป็นข้าวผสมกับ ไอ้นั่นน่ะเนื้อวัว
อ๋อเนื้อวัว โอ้เราชอบเนื้อวัวมากเลยอ่ะ
เหมือนข้าวหมกไก่
อืม
เหมือนไส้อั่วไหมอันนั้นไม่เหมือนนะเหมือนไหม
เหมือน
อ๋อ
นี่แหละไส้
ไส้อั่วเลยใช่ไหม
ตัวเลย
อ๋อแต่บ้านเราเรียกแบบนี้
เป็นของบางปู
เปรี้ยวไหมคะ
จะไม่ค่อยเปรี้ยว
ไม่ค่อยเปรี้ยว
ถ้ายิ่งนานจะยิ่งเปรี้ยว
อ๋อยิ่งนานยิ่งเปรี้ยวได้ค่ะ
ใส่ในถุงนะ
ใส่
ไม่ใช่ถ้วยดีกว่า
ใช่ค่ะใส่ถ้วยค่ะ อุ้ยคือโป๊ะลาบด้วยเหรอ
อะไรนะใช่ใช่
คือโป๊ะลาบแปลก
มันคือโป๊ะเคยกินไหม
เคยกินเคยกินข้าวเกรียบปลา
ใช่เขาเก็บปลาแล้วก็มาทำเป็นลาบ
อ๋อ เนื้อสองไม้ค่ะ
มันเหมือนกันแต่อันนี้เขาทำเป็นแผ่นอันนี้เขาทำเป็น
อ๋อมาจากที่เดียวกันเนี่ยเหรอ
ไม่ต้องเอาเยอะก็ได้ชอบกิน เป็นลูกชิ้นแบบเป็นปลาจริงๆ
อ๋อ เอาแล้วถ้าเรากลับแล้วเราอยากกินแล้วเราจะซื้อที่ไหนล่ะเนี่ย
ส่งไปได้ นี่เป็นกระโปงแบบสองแบบอันนี้อาจจะแป้งเยอะกว่าอันนี้ปลาเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยจะมีสองแบบแล้วแต่คนชอบกินบางคนก็จะชอบแบบที่มีปลาเยอะกว่า
อ๋อ อ๋อ ปลาทักขมิ้นไก่ทักขมิ้นนะ
หมดวันแล้วเริ่มอยากมาเที่ยวปัตตานีบ้างหรือยังคะ เห็นหรือยังคะว่าไม่ได้น่ากลัวเลย